สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงเล็กน้อยเกี่ยวกับแอร์บ้านนะครับ คลิปนี้ครับพามาดูงาน เปลี่ยนแอร์ครับแอร์เก่าครับเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ แอร์เก่าเก่าจริงครับผมพี่เขาใช้มาเกือบ 20 ปี มิตซูสลิมครับโอ้ยังทน
ใช่ต้องเป็นคูเปอร์อย่าง
นี่ครับรุ่นนี้เป็นคูเปอร์ครับ
ที่ผมบอก ส่วนมากที่ผมเคยเจอเนี่ย
ไม่เคยเห็นกันนี่ครับนี่เป็นไงไม่มีวาล์วครับไม่ต้องเชื่อมครับเป็นระบบคูเปอร์ครับขันเข้าหากันเลยครับ
ตัวนี้ที่พวกตีโนเดนเซอร์ พอมันยันเข้าไปมันก็จะรั่ว เหมือนที่เราคุยกันเมื่อวานอ่ะ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึงครับ
ผมไม่สู้
อันนี้เอางานติดตั้งก่อนครับเอาตัวใหม่เลยครับตัวใหม่พี่เขาติดเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ตัวแพงเลยครับของมิตซูสลิมครับ อันนี้กำลังถอดตัวเก่าอยู่ครับผม นี่งานติดตั้งครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าติดใหม่เนี่ยเป็นยังไงครับ สวยงามกว่าตัวเดิมหรือเปล่านะครับกำลังเลงอยู่ครับเจาะตรงไหนดีนี่เลยเอาตรงนี้เลย <laughs> ไม่อันเก่าเดี๋ยวเขาเอาสายไฟเข้าข้างในไงมันดูไม่สวยไง โดยปกติเนี่ยผมติดตั้งเนี่ยผมต้องการให้เห็นแต่ตัวเครื่องไงไม่อยากให้เห็นสายไฟ แล้วก็ นี่ครับเจาะบนเพดานครับ เอาสายไฟออกไปข้างนอกแทนครับข้างในนี่ต้องสวยกิฟครับข้างนอกช่างมันไม่ใช่สิครับ <laughs> ข้างนอกก็ต้องสวยเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวดูทีละจุด นี่ครับผม วางระดับน้ำครับตัวเพจครับ อันนี้คือตัวหน้าต่างพี่เขาจะตกหน่อยนะครับระดับมันเลยอาจจะดูแบบเหมือนขวาตกนิดนึงแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือใช้ระดับน้ำวัดนะครับทุกจุดครับ นี่ครับยึดเพจเรียบร้อยนี่เป็นไง เดี๋ยวดูนะสายไฟเส้นเนี้ยเส้นเดิมที่เขาเคยเอาลงไว้ในคอยเย็นเนี่ยไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราเอาไปข้างนอกเลยข้างในนี้สวยงามไม่เห็นอะไรเลยตัวเครื่องอย่างเดียวนี่ อันนี้ยึดเพจตัวใหม่ครับผมนี่ต่อไฟครับเป็นไงครับนี่โอ้โหเป็นไงโชว์เลย โชว์ต่อสดใช้ที่ไหนครับ <laughs> ต่อสดโหต่อสดนี่เดทแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีมือแตะโชว์ด้วยเป็นไง นี่ครับ ร้อยสายไปก่อนครับกำลังจะเอาคอเย็นขึ้นแขวนครับผม
มันจะได้จบทีเดียวด้วยครับ
ค่อยๆน้องใจเย็นค่อยๆไม่หนักใช่ไหม <laughs> ไม่หนักถือไปก่อน
เสียกันครั้งเดียวดีกว่าเสียหลายรอบ
<laughs> เหมือนเดิมครับ ช่างเซนครับ ให้ช่างเซนยกไว้ครับยังหนุ่มยังแน่นยกไว้ก่อน ดีมากอันนี้ท่อค่อยๆโผล่มาด้านหลังครับ ไม่เป็นไรครับด้านหลังอันนี้ตัวเก่ายังไม่ได้ยกครับผม นี่ครับท่อค่อยๆแย่มาครับใจเย็นครับนี่เห็นไหมสายไฟออกมาแล้ว
สวย
อันนี้ตัวในติดตั้งเรียบร้อย จบครับเรียบร้อยเสร็จ <laughs> ไม่ใช่ครับอันนี้ให้ดูก่อนว่าภายในต้องสวยงามครับไม่ต้องเห็นอะไรเลยครับเห็นแต่ตัวเครื่องอย่างเดียว อันนี้ตัวเก่านะครับใช้มา20 ปีอันนี้มิตซูสลิมแท้นะครับตัวนี้โอ้โหสมัยก่อนพี่ก็ซื้อเกือบ 30,000 นะไม่ถูกนะครับนี่ครับ
ยังเซน
นี่พี่เขาบอก turn กลับไปเลยน้องเผื่อไปใช้ประโยชน์ได้ขอบพระคุณครับผม <laughs> นี่เป็นไงเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดู เพราะแอร์รุ่นนี้หายากมากครับคูเปอร์ใจเย็นครับอันนี้กำลังเดินแนวใหม่ว่างานติดตั้งแบบใหม่เราติดยังไงต้องเข้าใจไม่ได้ว่าบอกว่าไอ้ที่เขาติดมาก่อนไม่ดีนะครับไม่ใช่นะครับคืออุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรมันต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราติดใหม่ก็ต้องทำให้มันสวยงามเรียบร้อยกว่าเดิมเดี๋ยวลองดูว่าแตกต่างกันยังไงใครเข้ามาดูแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับชอบคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางงานติดตั้งนะครับน้องๆเข้ามาดูนะครับก็กดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับผม เพื่อนๆช่างก็ดูหน่อยกดไลค์ก็ดีนะครับผม กดแชร์ก็จะดีมากครับผมแชร์ไปหน่อยนะครับว่างานติดตั้งเนี่ยที่ดูเรียบร้อยเป็นยังไงนะครับค่อยๆดูตามไปครับผม แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยครับกดติดตามนะครับ <laughs> ไม่ถึงแสนสักที เหนื่อยใจ <laughs> ดูกันอย่างเดียวไม่กดกันเลยปุ่มอยู่ข้างล่างนั่นเอง น่ะ 2-3 ปุ่มช่วยๆกดหน่อยนี่เดินท่อใหม่เป็นไงครับนี่ท่อทิ้งเดินใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมดครับติดใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ เป็นไงนี่มีเจาะทะลุลงเรียบร้อยสวยงามนี่แอร์ตัวใหม่ครับเป็นมิตซูสลิมตัวแพงครับเป็นอินเวอร์เตอร์ครับชั่วโมงนี้ต้องอินเวอร์เตอร์แล้วครับผม ตัวนี้คือดอกเจดีครับเพื่อนๆช่างมีติดไว้ก็ดีนะครับไว้เจาะนะครับเจาะ ทะลุพวกข้อเงืองข้องอตรงนี้ครับงานจะได้ออกมาสวยงามเรียบร้อยครับ ติดตั้งไปลูกค้าเห็นก็เสียตังค์แล้วก็ happy ครับไม่ใช่เสียตังค์แล้วก็ <laughs> ทำไมงานเหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่เอาครับเสียเงินแล้วต้องดีขึ้นครับคือติดแอร์เย็นเนี่ยใครก็ติดได้ครับแต่ติดให้สวยนี่ก็ยากหน่อยครับ คือช่างเนี่ยต้องใส่ใจหน่อยครับต้องดูต้อง เอาตรงนู้นตรงนี้ให้มันสวยหน่อยนี่ก็เดินรางใหม่เลยเพราะตัวเก่าเขาไม่ได้เดินรางไว้นะครับรุ่นใหม่มันเป็นรางครอบหมดแล้วนะครับ
วางไว้
นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวขาพวกขาคอยร้อนพวกนี้นะครับน้องๆพยายามใส่ยางรองให้ลูกค้าหน่อยนะครับกันเสียงกันอะไรหน่อยนะครับผมไม่กี่บาทเลยครับนี่ครับไม่ได้ครับเจริญแอร์ติดเต็มระบบครับไม่ต้องห่วงครับ เป็นไงนี่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับนี่ เป็นไงครับนี่มิตซูสลิมครับสุดยอดครับผมสุดยอดแล้วคือมิตซูสลิมครับ นี่เป็นไงโอ้โหสวยงามครับอันนี้กำลัง vacuum อยู่ครับติดตั้งเสร็จต้อง vacuum เรียบร้อยครับเป็นไงแนวท่อไม่อยากจะคุย ชมตัวเองก็ได้สวย <laughs> ฝากไว้เป็นผลงานและเป็นแนวทางครับน้องๆงานติดตั้งนะครับคือแอร์เนี่ยแอร์ดีนะครับแอร์ดีด้วยแพงด้วยนะครับแต่บางทีไปเจองานติดตั้งแย่ๆนี่ดูไม่ดีเลยนะครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับผมลูกค้าทุกท่านครับเรียกใช้บริการได้ครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สิ่งที่จะพูดออกมาแบบนี้นะ
18,000 BTU
ถูกไหมพี่หมวยอ่านพูดในหลักความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเกิดพี่คิดจะให้ความรู้สึกพี่
ไดกิน เปิดดู
พี่จะตอบ
แอร์เย็นนะครับ
พี่ไม่อยากให้เขามาเรียกตรงนี้พี่ก็จะบอกเลย
โทรทัศน์ตู้เย็นอะไรเปิดอยู่นะปกติ
ว่าคุณอยู่ที่สว่างนี่
มาดู
คุณอยู่ที่สว่างใช่ครับมีคนเรียกจริงๆครับมึงควรจะเรียกตรงนี้
ตามมาดูครับไม่ใช่ดูไอ้ตัวนู้นนะ <laughs> อันนี้ชุดไฟ อันนี้ตู้คอน sumer อันนี้คือตัว อินเวอร์เตอร์ เสียงใครตรงนี้เสียงใครหันดูเลยเสียงใครครับเสียงใครเสียงใครครับเสียงใครครับ เสียงเฟยหงเฟยหงปะ ไปดูนะเปิดทุกอย่างนะตอนนี้นะครับ ตามมาครับ เปิดทุกอย่างนะในบ้านเรานะ ดูครับ นี่เดี๋ยวคลีบ เดี๋ยวเจ้าคลิปแอมคลีบเลยนะครับนี่ ปรับเป็น AC ดิจิตอลนะคลีบนะ แอร์ 18,000 เปิดอยู่นะในบ้านใช้ไฟปกตินะครับดูได้ว่ากลางวันนะ 1.8 แอมป์ แอร์ 18,000 ปกติกินเท่าไหร่ครับ7 แอมป์ ตู้เย็น ตู้เย็นโทรทัศน์อุปกรณ์อย่างอื่นที่เราเปิดอยู่ เห็นไหมครับ นี่นะไม่มีเมคนะนี่ศูนย์ AC มาเป็นแอมป์ ดูนะอันนี้หม้อบ้านผมนะไม่ใช่บ้านอื่น ดู เท่าไหร่ 1.7 ไปถ่ายที่เพราะอะไร เพราะตัวไหนทำให้บ้านนี้กินไปแค่นี้ นี่ขนดูขนปิวเลยนี่เปิดอยู่เลยขนปิว นี่ 18,000 ตัวเบลเลอร์ เป็นไง คลิปหน้าเจอกัน เดี๋ยวคลิปหน้าให้ดูว่า ทำยังไง นี่ ออก 2.5 นะจ่ายออก 2.5 ไฟฟ้าบ้านมาเลี้ยงอยู่80 วัตต์นิดๆ 81 90 แต่จ่ายออกที่ใช้จริงเนี่ย2 แอมป์กว่า นี่ครับตัวนี้เลย เนี่ย โซลาร์เซลล์ตัวนี้ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูเต็มๆอันนี้เป็นน้ำจิ้ม โอเคครับ
ตอบไม่ได้จริงเพราะว่าเรื่องนี้
เย็นไหมลูก
ผมเชื่อว่ามันเป็น
เย็นไหมครับไฟหง
ผมขออนุญาตไปตอบ
เย็นไหมลูก
กับทางตำรวจแล้วกันเพราะเดี๋ยวพูดไป้เนี่ยการเสื่อมเสีย
โอ ยเย็นสบายโอ้ย
จบเลยพิธีกรไม่ถามอะไรได้เลย
เย็นสบาย
ถูกไหม
ใช่ไหมลูก
แต่
เริ่มหน้า
ความหมายในความหมายเดียวกันคือพยายาม
เนี่ย